วันนี้เราก็ได้เลิกอัปเดตตัวละครเจ้านินจาสายเวทกันอีกแล้วนะครับ อี พี นี้ผมก็จะทำออมแมวในส่วนประดับนั่นเองนะ ก็จะเป็นออมแมว M.PEN ในเมืองโอต้านั่นเองนะครับหินออมแมวของผมก็มีที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด ก้อนเท่านั้นนะฮะเพื่อนๆก็ราคาค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับไปะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มทำตัวละครกันเลย มาเริ่มกันที่แถวแรกกันก่อนเลยนะฮะ กดไปฮะ นี่ก็จะเป็น P เพนนะ เวลสองก็บันทึกไปก่อนแล้วกันนะครับ เรียบร้อยครับ M เพนเวลสามนะครับ มาต่อที่แถวที่สองดีกว่านะ H เวลสองฮะ H เวลสองอีกแล้ว E เวลสามครับ บันทึกเวลสามไปก่อนแล้วกันนะ โอ้เวลสี่มาครับ H เวลสี่บันทึกเป็น H แล้วกันนะครับ M เพนเวลห้าครับเพื่อนๆ มาแก้แถวแรกกันต่อนะครับ ขอแค่เวลห้าทั้งสามแถวก็พอแล้วนะสำหรับ อี พี นี้นะฮะ ไม่เด้งเวลสี่เลยนะเพื่อนๆ H เวลสี่ครับบันทึกเป็น H ไปก่อนแล้วกันนะ E เวลสี่ฮะ M Def เวลห้าเวลห้ามาแล้วนะ บันทึกเป็นเวลห้าไปก่อนนะครับ เราจะแก้เป็น M เพนกันนะ กดไปนะครับ M เพนมาหน่อยได้ไหมโอ้เวลหกฮะ บันทึกเวลหกแล้วกันนะ เป็น P เพนซะงั้นนะครับ P เพนอีกแล้วครับเพื่อนๆ โอ้กดยากเกิน M เพนเวลห้าแล้วครับ ตอนนี้เราได้สองแถวแล้วนะ มาแถวที่สามกันนะครับ ตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดก้อนแล้วนะฮะเพื่อนๆ บันทึกเวลสองไปก่อนแล้วกันนะครับ เวลสามฮะ เวลสี่มาแล้วฮะ เวลห้าครับ ตอนนี้เหลือแค่แก้เป็น M เพนเท่านั้นนะครับ กดไป เวลหกมาฮะ พีเพนเวลหกอีกแล้ว เวลเจ็ดมาฮะ บันทึกเวลเจ็ดแล้วกันนะครับ ถ้าได้ M เพนเวลเจ็ดนี่คือสวยงามเลยนะ โอ้ พีเพนเวลเจ็ด เหลือหกสิบห้าก้อนแล้วนะครับ พีเดฟเวลเจ็ดฮะ เวลแปดมาครับเพื่อนๆ เวลเก้ามาครับ ได้อีกประมาณคลิกหนึ่งเท่านั้นนะครับ กดไป เรียบร้อยครับ ได้เป็นเวลเก้านะสำหรับแถวสุดท้ายนะฮะ ก็จะเป็น เอ เอส พี ดี นั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวเราไปอัพในส่วนอาวุธเงากันต่อนะครับ เพราะว่า อี พี ที่แล้วผมอัพไปแค่หน่อยเดียวนะสำหรับอาวุธเงานะครับ เพราะว่าเหรียญกิลมันหมดนั่นเองนะ ในส่วนจารึกผมก็จะอัพในส่วน M Pen ต่อนะ เพราะว่าจะเน้นเป็นค่าเพนก่อนนะครับ กดไปฮะ ส่วนใหญ่จะล้มเหลวด้วยนะ ขอไม่ใช้ตาอวยพรแล้วกันนะครับ เพราะว่าคิตตันก็ไม่มีซื้อเหมือนกันนะ กดไปครับ ยี่สิบสี่ฮะ ยี่สิบห้าครับ สำเร็จดีกว่าใช้ตาอวยพรด้วยนะ นี่ก็จะเป็น เอ็ม เอ ที เค เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมก็จะกดอัพไปนะ ใช้ทีละสิบหกเหรียญเลยนะครับ สำหรับเหรียญกิลนะ เวลสิบสองแล้วนะครับ สิบสามครับ มาในส่วนขยายกันต่อนะ ก็จะเป็น เอฟเฟกต์ M Pen นะฮะ ที่ผมจะอัพนะ กดไปฮะ ล้มเหลว กดไปฮะ ยี่สิบเอ็ดแล้วฮะ ยี่สิบสองครับ โหล้มเหลวรัวๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนดูดเลือดนะครับ ก็ไม่พออัพแล้วนะ เราต้องไปหาขยายสองขีดนะครับ นี่ก็ขยายหนึ่งขีด เอากดไปฮะ ล้มเหลวอีกแล้ว เดี๋ยวผมขอดูในส่วนจารึกหนึ่งขีดก่อนนะครับ เราจะผสมเป็นสองขีดนะ มีหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวขอดูสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นจารึกหนึ่งขีดนะ ผมก็จะผสมเป็นสองขีดนะฮะ นี่ขยายนะฮะ ก็ผสมเป็นสองขีดเช่นกันนะครับ มาอัพกันต่อดีกว่านะครับ น่าจะได้อีกหน่อยนึงนะ นี่ขยายก็จะอัพเป็น M Pen ละกันนะครับ กดไป ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสี่ฮะ น่าจะอีกเวลเดียวก็ตันแล้วนะครับ ในส่วน M Pen ของขยายนะ มาส่วนที่จารึกกันต่อนะครับ ก็ขออัพเป็น M Damage Bonus ละกันนะครับ กดไปฮะ ยี่สิบสามแล้วครับ กดไป เรียบร้อยครับ เหรียญกิลหมดก่อนนะ เหลือแค่ ห้า เหรียญเท่านั้นนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณนี้นะฮะในส่วนอาวุธเงานะ เดี๋ยวเราค่อยเก็บเหรียญกิลแล้วก็มาทำใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ ก็ค่อยๆอัพไปนะฮะเพื่อนๆ คนที่เรามาอัปเดตใน อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะฮะไปเดี๋ยวเราไปลอง damage กับ monster ดีกว่านะ ว่า damage ต่อวิอยู่ที่เท่าไหร่นะครับไปพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ผมขอเลือกเป็น monster เวลหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น monster ขนาดใหญ่เหมือนเดิมนะฮะเพื่อนๆ ก็จะกดเป็น auto เหมือนเดิมนะครับ มาเริ่มกันเลยนะ อันนี้ผมเปิดสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู damage ต่อวิกันนะครับ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะ ประมาณ สามแสนห้าหมื่น สามแสนสี่หมื่น นะครับ ก็ประมาณนี้นะ damage ต่อวิของผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับ และของสวมใส่ในปัจจุบันก็ใส่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ เอ็ม เอ ที เค ก็อยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็ส่วน อิงก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นั่นเองนะฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะหรือเข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่อง SKYNOIZ นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วไปเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ บ๊ายบายครับผม